ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะครับ
ก็เป็นเกมฟุตบอลชาย รอบชิงเหรียญทองครับ ทีมชาติไทย เจอกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ ก็ถือว่า เป็นคู่ชิงที่ ดีที่สุดแล้วครับสำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งนี้นะครับ ทีมชาติไทยใน ชุดสีน้ำเงินนะครับ บอลทุ่มเข้ามาก่อนเลยครับแล้วเป็นประตูหนึ่งต่อศูนย์นะครับ นาทีที่ ยี่สิบเอ็ด ครับโอ้อินโดนีเซียมาได้ประตูขึ้นนำก่อน บอลที่ทุ่มไกลเข้ามาครับเดวังก้าแล้วสุดท้ายเนี่ยเป็นซานาต้านะครับมงแล้วเนี่ยไปตกหน้าขาของทรงชัยทองชำ เป็นประตูขึ้นนำครับ นำก่อนนะครับ ถือว่าเริ่มต้นได้ดีมากๆนะครับแล้วช่วง ทดเวลาครับ เปิดเตะมาเนี่ย กะจังหวะผิดแล้วซานาต้าเนี่ยวิ่งเข้ามาช้อนแล้วก็เนี่ยครับดีดบอลเข้าไปสองต่อศูนย์ครับ นาทีที่ สี่สิบห้าบวกห้าครับ โอ้โหเป็นครึ่งแรกที่เราเป็นรองมากๆนะครับ เรื่องการเล่นรวมไปถึง สกอร์ที่ตามหลังอยู่ครับพยายามจะเข้ามาตัด ตัดตรงนี้นะครับ ครึ่งแรกครับสองต่อศูนย์ที่อินโดนีเซียทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับครึ่งหลังเนี่ยเรามีเปลี่ยนเอาอนันต์ยอดสังวาลลงมานะครับ มีเนี่ยครับแล้วอนันต์ยอดสังวานตัวสำรองมงไล่ขึ้นมาครับนาทีที่หกสิบห้า หนึ่งต่อสองครับ กระโดดมงนี่บิด สวยงามมากๆนะครับ แล้วช่วงทดเวลานาทีที่เก้าสิบบวก แปดนี่ครับ แล้วสกอร์ยิงลูกนี้เข้าไปสองต่อสองครับโอ้โหเกมจริงๆจะทำท่าจะ จบลงไปแล้วครับ แต่ทีมไทยมาได้ประตูอย่างยศกรตัวสำรองอีกหนึ่งคนที่ถูกส่งลงมา ยิงต่อ อายุเลยครับให้ไทยได้ไปสู้ต่อกับอินโดนีเซีย เพราะว่าหลังจากยิงประตูนี้แล้วเนี่ยก็จบไปเลยครับเก้าสิบนาที เสมอกันสองต่อสองนะครับต้องหาผู้ชนะ ด้วยการต่อเวลาครับ แต่เริ่มจังหวะตรงนี้มาเราพลาดครับธงชัยแล้วมาเข้าทางครับอีฟาน ยกลูกนี้เข้าไปครับสามประตูต่อสองโอ้โหเรามาพลาดตั้งแต่เริ่มเขี่ยบอลมาตั้งแต่นาทีแรกเลย โดน ยิงเข้าไปครับโอ้โหเพิ่งจะ กลับมาได้ แป๊บเดียวนะครับ จากต่อเวลาเข้ามาสมาธิอาจจะหลุดไปนิดนึงครับ ทรงชัยทองฉ่ำ โอ้แล้วเขาก็ต้องชมด้วยไอ้ฟานยอดเยี่ยมนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ย มีการ ปะทะกันของ ทีมสตาฟแล้วก็เราเองก็ต้องมาเหลือฝั่งละสิบคนด้วยนะครับ กับทางอินโดนีเซีย จากนั้นเนี่ย อินโดนีเซียมาได้ประตูที่สี่แล้วครับยิงสวยๆเลย ฟาเตอร์ลาสมานะครับ ก็ถือว่า เนี่ยครับพอตัวผู้เล่นเหลือน้อยพื้นที่ก็มีให้เล่นเยอะครับ แล้วเขาก็ยิงดีมากๆด้วย เท่านั้นไม่พอครับเราโดนใบแดงเพิ่มด้วยนะครับ เนี่ยครับเล่นเก็บกินง่ายไปหมดเลยครับ ประตูที่ห้าครับ จากแบ็คแฮมปูตรานะครับ นาทีที่หนึ่งร้อยยี่สิบพอดีเลยนะครับ ก็ถือว่า เราเองก็ถือว่าสู้ได้อย่างเต็มที่สุดท้ายแล้วเราได้เหรียญเงินอินโดนีเซียได้เหรียญทองนะครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ